สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้ผมไปเที่ยวตลาดร่วมใจนะครับ ที่โลตัสถลางนะครับ ไปดูนะครับว่ามีของกินอะไรบ้างครับ เยอะครับ ของกินเยอะครับ
เอ้ย
ดูไปเรื่อยๆครับ สภาพบรรยากาศครับ คือคนเยอะอยู่นะครับ มีน้ำแตงโมนะครับ แตงโมปั่นครับ มีเกี๊ยวทอดครับ
มีนกกระตาอีกแล้ว
นี่ก็มีข้าวเหนียวหลามครับ
เอามองไหม
สองกระบอกห้า
โอ้ยกลับมาเวียดนามก็เล่นกูเลย
ห้า ห้า <coughs> มีขนมหวานนะครับ ถุงละ30ครับ นี่เขาเพิ่งเริ่มจะ ตั้งร้านนะครับ
โยโยโย่ซิลแอมบูเลนซ์โดนคนร้าย เอ้ยยิงอย่ายิง
นี่ร้านขนมหวานนะครับ เยอะครับ มีบัวลอย ไข่หวานนะครับ มีแตงไทยครับ ราดน้ำกะทินะครับ นี่คนยังน้อยอยู่นะครับ เขาขายถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ มีวันอังคารวันพฤหัสครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ 3 วันครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ขนมจิ้ม
เชีย
Конкретно какого-то запроса в моменте нету. Чего стандартными системами аналитики пользуемся.